สวัสดีค่ะทุกคนบ้านสวนไร่นามารายงานตัวแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้กล้วยไข่นะคะ เครืองามๆมา1เครือเลย แล้วก็สุกคาเครือเป็นบางส่วน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นกล้วยดิบนะคะ ยังไม่สุกดีนะคะ ผลของเขาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ลูกใหญ่ๆ ลูกงามๆเลยนะคะ วันนี้แม่บอกว่าอยากกินกล้วยไข่ต้มนะคะ กล้วยไข่ดิบ เราก็จะนำมาต้มกันนะคะ ก็เอามาต้มสักส่วนหนึ่งนะคะ อาจจะไม่หมดหวีนะคะ เราก็จะเตรียมหม้อนะคะ แล้วก็นำกล้วยไข่ที่เรา ตัดเป็นลูกๆมานะคะนำมาล้างให้สะอาดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมาใส่หม้อที่เราจะใช้ต้ม ใส่น้ำลงไปให้ท่วมกล้วยนะคะ สักหน่อยหนึ่งแล้วก็เติมเกลือลงไป โรยเกลือลงไปเพื่อจะได้ให้มีรสชาตินะคะเค็มๆนิดๆหน่อยๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไปติดเตาแก๊สกันค่ะ ติดเตาแก๊สแล้วก็วางหม้อที่เราใส่กล้วยแล้วก็เติมน้ำลงไปแล้วก็เติมเกลือลงไปนะคะ เพื่อทำการต้มให้ได้ที่นะคะ เราก็จะต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ พอต้มไปได้สักพักหนึ่งแล้วเราก็คอยเปิดดูนะคะ ว่าถ้ากล้วยไข่ เปลือกเขาแตกหรือว่าเปลือกเขาแยกออกจากกันเนี่ยก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว แต่ว่าถ้าใครต้องการที่จะให้เนื้อนิ่มหรือว่าเนื้อเละกว่านี้นะคะ ก็สามารถต้มต่อไปได้ ระหว่างที่เรารอกล้วยไข่นะคะ ที่จะสุกนะคะ ระหว่างที่ต้มกล้วยอยู่เราก็มารองท้องนะคะ ด้วยนี่เลยนะคะ จะเป็นแกงจืดนะคะ แกงจืดเต้าหู้ ใส่ผักกาดขาวแล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็ใส่หมูด้วยนะคะ ทานแบบนี้ก็อิ่มอร่อยดีนะคะ เพื่อสุขภาพด้วยนะคะ ทานกับข้าวนิดหน่อยนะคะ หรือว่าจะทานเปล่าๆแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่าวุ้นเส้นเขาก็ให้พลังงานอยู่แล้วนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ แต่แดนเราก็มาเปิดฝาหม้อแล้วนะคะ ฝาหม้อที่เราต้มกล้วยนะคะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เปลือกเขาก็จะแยกเป็นแบบนี้เลยนะคะ เปลือกเขาจะเหลืองๆแล้วก็แยกออกจากกันนะคะ เราก็ นำเปลือกเขามาแกะดูนะคะ แกะดูว่า เขาสุกดีหรือยังนะคะ ถ้าเราคิดว่าเขาสุกดีเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าเราก็ลองชิมได้นะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ลองนำมาชิมได้ แต่ว่าระวังร้อนด้วยนะคะ เพราะว่า เพิ่งนำออกจากหม้อต้มนะคะ หม้อต้มที่เราต้มเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ ลองชิมกันนะคะ แกะเปลือกแล้วก็นำช้อนมาตัก แล้วก็ลองชิมกัน เนื้อเขาก็จะเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ รสชาติเขาก็จะ ออกเค็มๆนะคะปลาแล่มปลาแล่มนะคะ เพราะว่าเราเติมเกลือไปผสมกับน้ำด้วย เพื่อให้กล้วยที่เขาอาจจะมีรสจืดๆนะคะ รสหวานหน่อยๆนะคะ เพิ่มความเค็มของเกลือแล้วก็น้ำเกลือเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะออกหวานๆเค็มๆแล้วก็มันๆด้วยนะคะ รสชาติก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งกล้วยไข่เขาก็จะนิยมมาต้มนะคะ ต้ม ทานกันนะคะ ทางบ้านเราคือไม่ได้ทานบ่อยนะคะ เพราะว่าเครือกล้วยไข่ก็อาจจะมียังไม่มากนะคะ